อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วโอ้ยตัว ฮ่าฮ่า กบยางไวเปอร์ครับเป็นร่องน้ำธรรมชาตินะครับ ได้ครับแต้มแรกเช้านี้ครับโอ้โหหาก็จะหาตัวเจอ มาแล้วแต้มแรกครับไวเปอร์นะครับ เป็นปลาร่องน้ำธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวชมครับว่าวันนี้จะได้สักกี่แต้มครับ นู่นออด นอตอยู่นู่นนะ มาครับแต้มแรกเดี๋ยวชมเรื่อยๆครับเดี๋ยวแต้มแรกครับใส่ถังไปก่อน ขึ้นตัวเลยโอ้ย
ฮะ
ปลาอะไรอะน้อง
กัดปะ
<laughs> กัดตรงนี้ตัวเล็กเนี่ยขึ้นข้างในนะตีลำบากตีไม่ได้ แต่ใส่ถังเหรอ โอ้ยตัวเป็นโล แน่นอนจริงๆ
ผมตีไม่ได้ผมต้องตัดออกตัดสายออกให้สั้น ไม่นั้นผมตีเปียก ลำคาญกิ๊บ
ฮะ
ลำคาญกิ๊บกิ๊บเองยังไม่มากิ๊บ ล็อกสแนปหน้าเบื่อ
เนอะ
ชอบติดผมสั่งกิ๊บแบบปลดไวไปของมาตาด
เบอร์เบอร์หนึ่ง
เบอร์ศูนย์ หกหกตัวร้อยยี่สิบบาท
อืม ได้แล้วอ่ะ ตัวเดียวอ่ะ
กัดโดนไม่ไล่ตัว
มันกัดยังไงไม่รู้นะกัดแมปแมป สดๆ
แดดอ่ะ
เพราะว่าเมื่อวานฝนตกหนักนะทีนี้ แต่วันนี้มันร้อนวะ
เอาเมื่อวานเขาว่าฝนตกหนัก
เออป้าบอกฝนตกเมื่อวานเนี้ย
แต่ดูดินเนี่ย
อืม
ไป
โดนอีกแล้วโอ้โห ฮอตจริงๆ โอ้ยสายสวยเลย โดนแล้วครับนะออส
ปลามามันกินน้ำมัน ไอ้เนี่ยที่น้ำมันเลยมีใกล้ๆกันที่มันดู มาช่อนหมายข้างทางร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ไหน มันแหลมต้นเกลือมันอ้วนเลยปลาช่อน แต่นี้ก็เรียกว่าช่อนลูกหมูจัดไว้
อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับอยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาดอยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับนี่ นี่ครับโอ้โหหลุดพอดีเลยครับโอ้ย หลุดพอดีเลย หลุดพอดีครับนี่กบยางไวเปอร์เลยครับรอสักครู่แต้มครับนี่กัดข้างหน้าครับน้ำขุ่นเลย โห <laughs> กัดข้างหน้ามองไม่เห็นเลย กัดชายป่า ใช้ดีเลย
สวยเลย
เออ
ไปไปดูกองนี้นะไล่ข้าวอ่ะ
อะไรแบบนี้นะ อ๋อเดี๋ยวตามไป อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับตกใหญ่ด้วยใหญ่ด้วยครับไซส์ดีด้วยครับ ไซส์ดีด้วยใหญ่ด้วยครับ โอ้ย เอาขึ้นครับเดี๋ยวลุดโอ้ย ไซส์สวยแล้วครับสองไม้โดนแล้วครับตัวกับโล ตัวกับโลครับ ไวเปอร์ครับ โอ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวปากฉีก โอ้ไวเปอร์ครับ สายสวยครับเป็นร่องน้ำครับร่องน้ำสวนธรรมชาติครับ ไวเปอร์ครับมาครับโอ้ไซส์สวยครับ ครับโอ้โหนี่มากันนะออสนะครับ ตั้งแต่เช้าครับมาเริ่มกินตอนสายๆครับช่วงแดดร้อนๆเนี่ยปลากัดดีครับ มาแต้มครับวันนี้โอ้โหได้แต่ไซส์ที่สวยครับ นี่ครับโอ้โหไซส์น่าจะโลได้ครับตัวนี้ กินกบยางไวเปอร์นะครับเต็มปากเต็มคำครับสองไม้โดนเลย นอตก็ได้ตัวใหญ่นะครับได้ตัวใหญ่มา ตัวแล้วก็รุ่นๆอีกสองสามตัววันนี้กัดดีครับปลากัดดีครับ ในอากาศสภาพอากาศสายๆครับร้อนๆ เดี๋ยวชมเรื่อยๆครับวันนี้เต็มถังแน่นอนครับมากับ น้าออสนะครับ ดีครับเดี๋ยวชมเรื่อยๆครับ สุดยอดครับ กัดนี้ก็โดนนี่ครับโดนนี่ครับนี่ก็โดนนี่ครับนี่มาแล้วครับโอ้ยเฮ้ยรถ โอ้ย จะขึ้นฝั่งแล้วหลุด เฮ้ยเลยนั่นแหละ
นี่หรอถึงเวลา
โอ้ย คุณลุงช่องตัววะ
ถือว่าประสบความสำเร็จเพราะว่าฝนมันตก เต่าไปหนีฟ้าจากทุ่งเฟือ ไปจับไปไปดูของรอบ
สองคนนั้นเนี่ย อีกคนแนวกลับไปแล้ว ใจใจไม่สู้ ใจเย็นตกปลา
เพราะว่าโอ้โหเราไม่รู้ว่าตรงไหนมันมีปลาเราต้องวิ่งหา
เออ
ข้างทางเราไม่ได้
ใจไม่สู้ก็กลับแล้ว
เราไม่ได้ไปอยู่แบบ
อืม
เทียนที่เดียว
มันไม่ได้มาตกปลาบ่อนะเนี่ย เหี้ยตัวเหมือนปลาโบ เออ ตึงมันแรงๆสายพุทโธ
อ่ะ เป็นปลาปะ
โอเค นั่งกันเลยอ่ะ
อ่ะ
เออนั่งกันเลยเออเห็น โอ้เห็นไหม
เป็นไง เอ้ยถ่ายแบบธรรมดาด้วย เดี๋ยว
ถ้าแบบธรรมดา
เมื่อกี้ธรรมดาปะ
ธรรมดา ไอ้นั่นมันร้อน
สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวนี้มี
ใหญ่
สองไม้อะครับ เก้า ตัวนี้ข้างทางทุ่งเฟือเนี่ยตัวเนี่ยถ้าได้ตัวคนนี้เนาะ สิบ สี่พวกพวก สองตัว สิบสิบสามตัว
สาม
สิบสามแต้ม
สามตัวโอ้โหสุดยอดตัวนี้ใหญ่สุดเลย โอ้โหดูดิ นี่ใครมาเนี่ยเสียใจเนี่ยไอ้นั่นก็จะมาสายงัดอะ
เอ๊ะนะ
ยอด สายงัดชะอำ สวัสดีครับก็ได้เวลากลับแล้วครับพอดีนะออสก็ แยกย้ายกันกลับแล้วครับส่วนผมก็ก็ฝากติดตามผลงานนะครับกบยางออสเพชรบุรีนะครับ ได้ทั้งสองช่องนะครับ กบยางออสเพชรบุรีกับ ชีวิต กลางแจ้งนะครับช่องผมนะครับก็อย่าลืมติดตามชมนะครับวันนี้ก็หมายข้างทางเพชรบุรีก็ หอมปากหอมคอนะครับก็ ติดฝนมั่งอะไรมั่งครับช่วงบ่ายฝนตกหนักเลยครับก็ติดฝนมั่งอะไรมั่ง ก็พอมีแต้มครับ ประมาณ สิบสอง สิบสามแต้มก็ หอมปากหอมคอไปนะออสนี่ ฟันคนเดียวเลยของผมก็ได้ไม่กี่ตัวเอง ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับทริปต่อไปก็ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับแล้วเจอกันครับกบยางไวเปอร์นะครับของนาออส สุดยอดครับ